สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะค่ะ
สวัสดีนะคะวันนี้
แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาลูกค้านะคะ มารับชมนะคะ เกี่ยวกับการประกอบพัดลมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าพัดลมหนึ่งตัวเนี่ยก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเรามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นแบบไหนบ้างโอเค
โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปเลยนั้นเดี๋ยวเราพาไปหาพี่ๆนะคะ ที่เป็นช่างประกอบของเราน่าจะ standby รอแล้วทางนู้นใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามเรามาเลยค่ะ อันนี้นะคะเรามีอยู่ที่โกดังเป็นการประกอบพัดลมนะคะ
สวัสดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพี่โจ้นะคะ เป็นพี่ที่ผลิตพัดลมให้เรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกทำยังไงบ้างคะพี่โจ
ตอนแรกก็เป็นการยิง
ให้พี่ติดไปที่เจอเลยก็ได้ค่ะ จะได้ทำถนัดมือ ติดไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ
จะเป็นการยิงกรอบบนกันนะครับ
ค่ะ อันนั้นคือกรอบบนใช่ไหมคะพี่และอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับ ฝั่งนู้นกรอบล่างครับ
กรอบล่างโอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะคะ อันนี้ทำโดยพี่ช่างผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะทำพัดลมมาเป็นหมื่นแสนล้านตัวกันแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เลย
นี่ก็จะเป็นฝาข้างนะครับ
นี่เป็นฝาข้างนะคะ หนึ่งตัวเนี่ยใช้คนงานกี่คนคะพี่
ทั้งหมดก็5 คนครับ
5 คนใช่ไหมคะ วันหนึ่งนี่ประมาณกี่ตัวคะพี่
ตอนนั้นก็ผลิตประมาณวันละ30 ตัวครับ
โอ้วันละ30 ตัวเลยนะคะ อันนี้ที่เรายกตัวอย่างนะคะจะเป็นพัดลมรุ่น HC 50 HC 50นะคะ นี่อันนี้นะคะเป็น HC 50นะคะ ที่เรายกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นั่นเองนะคะ นี่เลย นี่พี่ๆก็จะพลิกแล้วนะคะ ต่อไปพี่ๆอันนี้คือขั้นตอนอะไรคะพี่โจ
ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะใส่เสานะครับ
อ๋อใส่ฝาแล้วนะคะ นี่เลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นพัดลมนะคะ HC 50นะคะ 50 นิ้วนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นรุ่นแขนยกนั่นเองนะคะ ก็คือตาม้านะคะที่ลูกค้ารู้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบพัดของเขานะคะ ปกใบพัดนะคะ เป็นสแตนเลสนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นรุ่นแขนยกก็คือเหมือนมีแขนแมงมุมนะคะ เอาไว้ยกบานเกล็ดให้กลางนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ไว้ดันผลักดันพันบานเกล็ดนั่น่เองพี่เขาจะเลื่อนไปแล้วนะคะ
ใช
ไปแล้วนี่
ขั้นตอนต่อไปก็
ต่อไปก็จะเป็น
การใส่แขนยกครับ
เป็นการใส่แขนยกใช่ไหมคะ
ใส่ฮับก่อนครับ
นะคะ ซื้อของกับที่การุณเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
การใส่แขนยกนะครับ
ใส่แขนยกแล้วนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนไหนล่ะคะพี่โจ
การใส่แขนยกเสร็จแล้วก็ใส่ใบกาฮับนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรารอให้พี่เขาประกอบ ใบพัดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ที่เรายกมานะคะ เป็นพัดลม HC 50 นิ้วนะคะ แล้วไปขั้นตอนอื่นต่อแล้วนะคะ อันนี้ไปใส่บานเกล็ดเลยใช่ไหมคะพี่โจ
ใช่ครับ
อันนี้นะคะ จะเป็นการใส่บานเกล็ด
อันนี้จะเป็นมอเตอร์กี่สายกี่แรงคะ
1.5 แรง3สายนะครับมอเตอร์มิตซูครับ
อ่า ค่ะ
ครับผม
โอเค นี่เลยนะคะ ก็จะจับมอเตอร์นะคะ ยกกลับใช่ไหมคะพี่โจ
ใช่ครับ ก็ดันเข้าไป
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบพัดลมแล้วนะคะ เอ้ยประกอบมอเตอร์แล้วนะคะ ไวมากๆเลยนะคะ 1ตัวเนี่ยประมาณตอนนี้ก็10เมื่อกี้เราเริ่มบ่าย 2:10เนาะ ตอนนี้เพิ่งบ่าย 2:24นะคะ ก็ประมาณ14นาทีนะคะ ตัวหนึ่งนี่ก็คงประมาณ 15-20 นาทีประมาณนี้นะคะ ซึ่งไวมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่ หากลูกค้าออเดอร์มา100ตัวก็ทำทันแน่นอนใช่ไหมคะคุณแอ๊ก
ค่ะ
เซลล์พร้อมรับออเดอร์เลยใช่ไหมคะ นี่จะเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าแป๊บเดียวเองนะคะ ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีต่อตัวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือพัดลมอ๋อใส่ตะแกรงหน้า ใส่ตะแกรงหน้า ตอนนี้คือเราใส่ตะแกรงหน้าแล้วนะคะ ลูกค้ามีคำถามไหมคะ ถ้าลูกค้ามีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ช่างพัดลมแล้วนะคะ เราจะได้ถามพี่ช่างให้นะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าเกิดปัญหาติดปัญหาตรงไหนนะคะ มอเตอร์ไม่ทำงานหรือว่ามีปัญหาด้านไหนนะคะ ของพัดลมเราจะได้สอบถามช่างให้นั่นเองค่ะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ สอบถามราคากันได้ค่ะ หรือว่าสนใจพัดลมรุ่นไหนยังไงนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างอันนี้ที่เราถ่ายอยู่นะคะ ที่เราให้ลูกค้าดูอยู่เนี่ย จะเป็นพัดลม HC50 นะคะ
ถูกต้อง
50 นิ้วบวกมอเตอร์1แรง2สายราคาเท่าไหร่ครับได้ค่ะเดี๋ยวเช็คให้นะคะรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ สองสายหนึ่งแรงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 13,500 บาทนั่นเองค่ะ
ค่ะหากลูกค้าสนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามใช่ค่ะ
คุยกันได้นะคะคุยกันได้ราคาคุยกันได้
ทักเข้ามาได้เลยนะคะในเพจที่ลูกค้ารับชมอยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษากับลูกค้านะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะและลูกค้าก็ตัดสินใจไปหลังได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะยังไงทักมา
เดี๋ยวให้ลูกแอคย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ
ราคานะคะ พัดลม50 นิ้วนะคะสองสายหนึ่งแรงนะคะ 13,500 บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ประมาณ17 นาทีนะคะนี่นะคะเป็น ขั้นตอนนะคะการประกอบพัดลมนะคะของเรา1ตัวนะคะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โจ้นะคะแล้วก็พี่ๆทีมช่างพัดลมมากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะมาสาธิตการประกอบพัดลมให้เราดูนะคะซึ่งถือว่าไวมากๆนะคะแล้วก็ครบทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะหากลูกค้าเนี่ยสนใจนะคะลูกค้าก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวเราฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ ก็ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ หรือว่าช่องทางการสั่งซื้อนะคะ สั่งของได้เลยนะคะ ที่เพจที่ลูกค้ารับชมอยู่เลยนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็น LINE แอดนะคะ @KAROON ตามด้วยเลข1นั่นเองนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะลุงกับแอ๊กเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะลูกค้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ติดตามกันไลฟ์หน้านะคะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะในวันนี้เราก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ